มีแต่คนอ่อนซ้อนนะครับ <laughs> เพิ่นก็เป็นตาซังของเพิ่นดีๆแหละเนาะอันไล่ๆนี่ คุยกับแม่คุยกับอันพ่ออยู่ว่า เอ๊ะ บ่พ่อเฮ็ดสายนี้ไว้แต่อัน นี่บ่เหรอ คืองามดีแท้ จริงๆอยู่บ้านก็เคยเฮ็ดอยู่เด้ครับ เคยมีพอเปียแตงเลือดร้อยอยู่นะครับ แต่ว่า มีปัญหาไหม เอ่อสำหรับอยู่คอกเนาะอยู่บ้านเนี่ย มีปัญหาอยู่หลักๆที่สองอย่างนะครับ ที่เป็นเหตุผลที่ให้เซาเฮ็ดอันพอเปียแตงเลือดร้อยมาไว้บริการนี่ก็คือ เอ่อลูกเขาเนี่ยตอนช่วงยังน้อยอยู่นี่ เขาสิเป็นตาซังเนาะใหญ่เร็วนะครับ แต่พอไปช่วงอายุ อายุช่วงหนึงนะครับ เขาสิ การเจริญเติบโตของเขาเหมือนเหมือนจะชะงักนะครับผมเหมือนจะช้ากว่าไอ้เอ่อดูล็อกปกตินะครับ มีช่วงหนึ่งอยู่ นะ อ่าอย่างที่สองก็คือเขามีเลือดเลือดเอ่อยีนช็อกนะครับ ฮ้อนๆเนี่ยอากาศฮ้อนๆเนี่ย เขา เวลาเข้าไปจับเนาะหมูช่วงเอ่อกำลังพ่อทรงอย่างเห็นไหมครับ คันได้แล่นแน่นี่ช็อกรถเด้ ปัญหา <laughs> นะครับเป็นเป็นปัญหาของเงิน ผม อยู่นี่แหละอยู่คอกนะครับ หรือเพื่อนสมาชิกที่เลี้ยงเปียแตงเปียแตงพ่อพันธุ์เปียแตงมีขอแนะนำบ่ครับผมเฮ็ดจังไดมักอยู่งามอยู่ไหมอยากเฮ็ดอยากได้อยู่ แต่ว่ายังยังยังหาวิธีการแก้ปัญหาตัวนี้บ่ได้ก็ได้ เลยได้ได้พักไปก่อนนั่นแหละก็เลยกลับมาใส่ดูล็อกปกตินะครับเว้าสู่ฟังนะครับอันสายเปียแตงนี่เลี้ยงเลี้ยงจังไดเนาะ รบกวนหน่อยเด้อครับ อันเว้าสู่ฟังแหน่เออ แต่ว่าตัวนี้เขาเป็นเลือดเอ่อเป็นดูล็อกนะครับที่มีเลือดเอ่อเปียแตงผสมนะครับจะแก้ปัญหาไปได้ในในระดับหนึ่งอยู่ นะครับ งามเวลาเนาะเออหมูสิบมือหนึ่งไหม หมูสิบมือสมบูรณ์ทุกตัวเลยบ่มีตัวหลอดเลย บ่มีตัวหลอดเพราะว่าเอาตัวหลอดมาไว้นี่ <laughs> เอาตัวหลอดมาไว้อันแม่ที่ออกรุ่นนะครับแบ่งเลี้ยงนะครับ แม่นี่ออกได้ออกแปดนะครับ เหลือเจ็ดนะครับ ก็เลยแบ่งอันคอกนั้นมา โอ้ หมูหามือครับนี่ ดูนะ เอออ่อนซ่อนอ่อนซ่อนไง เอ่อ กำลังตึงเออบ้านเฮาเอิ้นกำลังตึงเนาะกำลัง กินเก่งกินนมเก่งนะครับหลังเห็นร่องแล้ว อยากได้อยู่อยากได้อยู่นี่เห็นแล้วพุดอ่ะเป็นตาสร้างแห้ง เว้าสู่ผมฟังในเด้อสายเปียแตงเด้อเฮ็ดจังใดจังสิอัน เลี้ยงเพิ่นได้พอพันธุ์เพิ่นได้เนาะ มีหลายๆสองตัวนี่แหละ ขอบคุณครับ